สวัสดีครับ ผมนาย sarayut เลิศทองไพบูลย์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ บทสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับ การปรับตัว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวใน สถานการณ์โควิดนะครับ ผมก็เป็นคนชอบเที่ยวนะครับ แต่ก่อนชอบเที่ยวมาก ชอบเดินทาง ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ตามธรรมชาตินะครับ เช่น ทะเล ภูเขา น้ำตกนะครับ แต่ก็มี สถานการณ์หนึ่งเข้ามาครับผม ก็คือโควิดระบาดครับผม มาจาก ชาวต่างชาติครับ จึงทำให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั้นน่ะ ปิดตัวลงไปครับผม ไม่สามารถ เที่ยวได้ ร้านอาหารที่พัก หรือว่า สถานที่การเดินทางต่างๆก็ไม่สามารถให้บริการได้ครับผม มันทำให้มันจึงทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยครับ ไม่ดีแล้วก็ไม่มีรายได้ ของ คนทำงาน ต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับ การให้บริการ ให้คนอื่นต่างๆครับผม เพราะว่า ไม่สามารถเปิดบริการได้ก็ไม่มีรายได้ไม่มีราย ไม่มีรายรับเข้ามาครับผม ก็ พอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็มีการปรับตัวครับผม มีการปรับตัวก็ตามสถานการณ์โควิดนะครับ ก็อย่างเช่น แต่ละจังหวัดนะครับก็จะ ให้ฉีดวัคซีนก่อนเข้าจังหวัดหรือถ้าหากคุณไม่ฉีดก็อาจจะยังไม่ได้เข้าจังหวัดหรือบางจังหวัดก็ อาจจะไม่ต่อให้ฉีด ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าไม่อยากให้ คนภายนอกเข้ามาในจังหวัด เพื่อทำให้ เกิดโควิดระบาดอีกในจังหวัดครับผม ส่วน สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็อาจจะมี การปรับตัวในสถานการณ์ก็ได้ครับอย่างเช่น ก่อนจะ ท่องเที่ยวคุณก็ควร มีใบรับรองว่าคุณฉีดวัคซีนมาแล้วหรือ คุณควรใส่หน้ากากอนามัย เพื่อ ลดการติดเชื้อ และ ไม่ควรมากันเยอะครับผม มันทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายครับผม หรือเขาอาจจะเข้มงวด ให้ใส่หน้ากากตลอดเวลาก็ได้ครับ ในการท่องเที่ยวในสถานที่นั้นๆ หรืออาจจะให้ท่องเที่ยวได้แต่ต้องมีระยะห่างกันด้วยครับผม ส่วนสถานที่พักนะครับ ก็มีการปรับตัวหลายๆอย่างครับ เพราะว่าโควิดเข้ามาทำให้ไม่สามารถเปิดบริการได้แล้วไม่มีรายได้ในจากนักท่องเที่ยว ก็เลยมีการปรับตัวของที่พัก เช่น เข้มงวดในการใส่หน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ดูว่านักท่องเที่ยวนั้นฉีดวัคซีนมาหรือยังครับผม จึงสามารถเข้าพักได้ครับผม ถ้าหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็อาจจะยังไม่ได้พักหรืออาจจะยังไม่ได้ท่องเที่ยวเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อพนักงานต่างๆที่ให้บริการครับ แล้วก็มีการอำนวยความสะดวกแบบดิจิทัลต่างๆครับผม อย่างเช่น คุณสามารถเลือก คุณสามารถที่จะโทรหาหรือ เมสเสจหาพนักงานได้ครับว่าคุณต้องการอะไรให้เขาช่วยบริการแทนได้เพื่อลดความเสี่ยงในการทำเองครับผมในการเพราะว่ามันจะเกิดโควิด ส่วนร้านอาหารนะครับ ก็เหมือนกันครับ พิษโควิดครับ ไม่สามารถเปิดร้านอาหารได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านักท่องเที่ยวได้ไปรับเชื้อมาหรือเปล่า หรือว่า หรืออาจจะถ้าเปิดแล้วให้นั่งกินก็อาจจะมีเชื้อติดต่อกันได้ง่ายครับ จึงมีการปรับตัวต่างๆนะครับ ร้านอาหารสำหรับร้านอาหารก็อย่างเช่นนั่งห่างกัน อย่างเช่นถ้าถ้ามาเป็นคู่ก็จะนั่งฝั่งตรงข้ามกัน แล้วก็เว้นระยะห่างกันครับ ประมาณสองเมตร หรือถ้ามาเป็นกลุ่มก็อาจจะต้องนั่งแยกโต๊ะกันครับผม มาเป็นครอบครัวก็ต้องแยกโต๊ะกัน แล้วก็ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ เครื่องใช้ในร้านอาหารครับผม แล้วก็ต้องให้ พนักงานฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนด้วยครับถึงจะสามารถเปิดได้ ไม่งั้นไม่สามารถเปิดได้เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดครับ แล้วก็ ร้านอาหารก็จะมีการปรับตัวหลายๆอย่างเลยนะครับอย่างเช่น สามารถ สั่งแบบออนไลน์ได้เพราะว่า บางร้านก็ อาจจะยังไม่สามารถเปิดให้นั่งกินที่ร้านได้นะครับ มันจึงเลยต้องหาทางเลือกต่างๆในการ หารายได้ครับผมก็อย่างเช่น สั่งแบบ สั่งแบบออนไลน์ครับส่งถึงบ้านอะไรอย่างนี้ครับผมเพราะว่ามันจะได้ สะดวกสบายต่อ ลูกค้าต่อนักท่องเที่ยวด้วยครับผม แล้วก็ พนักงานก็จะไม่ต้องกังวลด้วยว่า จะติดโควิดเพราะว่าไม่มี ลูกค้ามานั่งทานที่ร้าน ต่างๆครับ ส่วน การเดินทางนะครับผม ผมแนะนำให้เดินทาง เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวครับผมเพราะว่า มันรู้สึกปลอดภัยกว่าการเดินทางโดยรถโดยสารครับผม ต่อให้แต่ถ้าไปโดยรถยนต์ส่วนตัวก็ควรใส่แมส ในตอนอยู่ในรถด้วยครับผม ต่อให้ อยู่คนเดียวหรือไปเป็น คู่ไปกับพ่อกับแม่หรือไปเป็นไกลกับแฟนหรือไปเป็นกลุ่มเพื่อนก็ควรใส่แมสตลอดเวลาในอยู่เวลาอยู่ในรถนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครจะติดอะไรมาหรือเปล่าครับผม ส่วน รถโดยสารนะครับก็ จริงๆก็เขายังไม่ให้บริการเพราะว่าเขาก็กลัวว่า ผู้โดยสารบางคนเราก็ไม่รู้ว่าใครไปอยู่ใกล้ กับผู้ที่มีเชื้อมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับผม เขาจึงไม่สามารถให้บริการได้แต่ เขาก็ปรับเปลี่ยนใหม่ครับผมอย่างเช่น รถแท็กซี่นะครับ ก็ มีที่กั้นระหว่างผู้โดยสารข้างหลัง เป็น แผ่นพลาสติกนะครับผม กั้นไว้เพื่อไม่ให้ น้ำลายหรืออะไร เข้ามาใน ตรงคนขับครับผม หรือรถโดยสารรถทัวร์อย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะมีรถทัวร์รถตู้ก็อาจจะมี ที่กั้นเหมือนแท็กซี่นั่นแหละครับแต่ว่ากั้นสำหรับผู้โดยสารกับผู้โดยสารครับผมเพราะว่าเรามาคนละที่ ไม่ได้มาที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ มีการปรับตัวต่างๆครับผม ส่วน ธุรกิจต่างๆก็ เท่าที่สังเกตมาก็มีการปรับตัว ก็คล้ายๆกันกับร้านอาหารครับผมก็คือการขายของออนไลน์ครับผม อย่างเช่น สินค้าต่างๆที่ ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ หน้าร้านได้ครับผม ก็ไม่ก็ต้องขายเป็นค้าขายขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ไปครับเพื่อหารายได้ ประทังชีวิตไว้ก่อนครับผม ส่วนการ ปรับตัว แต่ละที่ก็ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า แต่ละที่มันเข้มงวดไม่เท่ากันครับ อย่างเช่นบุรีรัมย์ก็ไม่สามารถที่จะ เดินทางเข้าไปได้เลยเพราะเขาว่าปิดจังหวัดเลยครับไม่สามารถที่จะ เดินทางผ่านไปได้เพราะว่า เขาเข้มงวดต่อการ ป้องกันโควิดมากครับเพราะว่าไม่ให้คนภายนอกจังหวัดเข้ามาเลย เพื่อ ดูแลป้องกัน คนในจังหวัดด้วยครับ แต่บางที่ก็สามารถเดินทางได้ครับแต่ว่าก็ต้องมี การตรวจสอบ ของ เจ้าหน้าที่ต่างๆครับก็จะมีเป็นด่านตรวจสอบ ความปลอดภัยครับว่า คุณได้คุณมาทำอะไรที่จังหวัดนี้คุณทำธุระอะไร อะไรอย่างนี้ครับผมก็ ตรวจเช็คว่าคุณฉีดวัคซีนคุณมีใบ อนุญาตไหมที่ว่าคุณต้องมาคุณต้องเดินทางมาที่นี่ มาทำอะไรอะไรอย่างนี้ครับผม อ่าแล้วต้องมี ความปลอดภัย และความสะอาดในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ อย่างเช่น การทำความสะอาด พื้นที่สาธารณะต่างๆในจังหวัด ภายใน หรือภายในที่พักทุก หนึ่งชั่วโมงครับผม หรือภายในร้านอาหารนะครับ พนักงานต้องใส่ หน้ากาก อนามัยตลอดเวลาและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อ สร้างความมั่นใจแก่ นักท่องเที่ยวด้วยครับผมแล้วก็ ควร ปรับ ลดปรับ ราคา เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวดูว่ารู้ว่า ไม่ควร ใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยเกินไปครับผม การปรับลดราคานะครับ ก็ จะเป็นหนึ่ง ในการดึงดูดความสนใจของ นักท่องเที่ยวครับ เช่นปรับ ที่พักระยะสั้น เป็นพักรายเดือนนะครับ อย่างเช่นปรับรายวันเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผม หรือทำโปรโมชั่นต่างๆ ให้พัก หนึ่งคืนอาจจะถูกขึ้น กว่า ให้คนเข้าถึงได้ง่ายครับมากขึ้น ในสภาพเศรษฐกิจ ที่ถดถอยและอย่า ลืม ชูจุดที่ โดดเด่นของที่พักด้วยนะครับผม ยิ่งหากมี ที่พักที่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็นำมาเป็นจุดขายได้ เพื่อให้ นักท่องเที่ยวมีการเดินทาง ไปที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นได้สะดวกครับผม แล้วก็ หาเทรนด์ใหม่ๆครับผม ในการท่องเที่ยว การปรับธุรกิจให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจอยู่ รอดในสถานการณ์ ที่กำลัง วิกฤต โดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยว ที่ทำให้นักท่องเที่ยว น้อยลงครับผม หรืออาจเป็นการท่องเที่ยวที่แบบ ถ้าอยากให้นักท่องเที่ยวมากขึ้นก็อาจจะ เป็นการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพครับ ให้คนมาใส่ใจการดูแลสุขภาพ และความปลอดภัยมากขึ้นครับ โดย มี การ ทำอาหารคลีน หรือ superfood มีคลาสโยคะให้สปาและสปาแล้วก็ดีท็อกให้ นักท่องเที่ยวครับ เพื่อ ฟื้นฟูร่างกายและ จิตใจของ นักท่องเที่ยวครับผมก็จะสามารถดึงดูด ความสนใจของนักท่องเที่ยวได้ แถม ประเทศเราก็ยังมี ความพิเศษในด้านการบริการ ในการ ที่ทั่วโลกรู้จักเป็นที่ยอมรับ อย่างเช่น สปาหรือการนวดแผนไทยครับ ที่ชาวต่างชาติชอบมากครับผม ขอ บทสัมภาษณ์ก็จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ